พอได้ยินผ่านมา มากล่าวจ่าอย่างเครื่องแทน มาจากแดนไหนเจ้ามาม่อแม่พ่อป่านไกลมาหาไผละมูเจ้ามาขอเขาหรือว่าเงิน มอจำเป็นในงดไว้ล้อก่อนถักขอเงินพากระเดินออกไปสาไปนั่งคอยอยู่ทางคุณ เน้นตัวดีมาบ่แกงให้ซุ้มเขาหอมแขกกำลัง นั่งล้อมเปียงให้เข้ามาบุญไว้ ได้ยินลูกบอกไห้ น้ำลิ้นลวงจากดวงตาเทนง ใจเลยถอยคำควรว่าแม่มา ยินดีด้วย ลูกแม่เอ๋ยได้กินหมูลืมป่าห่วยพบคนรวยเจ้าสดลืมพ่อแม่มีเท่าแก่ซอยคำสดลืมซ้ำพ่อแม่คิง ตั้งแต่เขาก่อนจีเจ้าคือบ่เป็นอย่างลูกแม่เอ๋ยสื่อเสียงดังสั่งไล่ลืมผู้ผากเพี้ยนถนอมเลี้ยง ได้ยินเสียงมันดาตานมหาแดงเลยระเบิดห้องตะเพิดสนันกองเอามือสี่ส่งทาง หัวคอยพุ่มสิแตกมางเจ้าอย่าก้าวสำหาว ห้าลูกสาวเจ้านี้ไปจะลำไหลหลายลิน แขกได้ยินก็ใจเต้นบ่เคยเห็นปัตตวาดพระมานยาแบบนี้บ่เคยพอพบพาน ซุ่มยากจงบางท่านเคยเห็นพ่อมหาแดง ทั้งสาวแพงและยายมีรู้ชัดเจนประจัดแจง มหาแดงลืมถิ่มวงว่านอันสูงทรงพอมาย่ำห่อแล้วพะเลหายไหลหนี พ่อรู้จักจังสี่รีบหนีด่วนว่าอำลาใครว่าจะบอกความจริงไงทุกคนเห็นโห ผ้ากระเดินหนีหน้าโดยบลาบอกเก่ารีบโกยเอาไว้เกียงเกียงสังนางหน้าทานมาหา เท่าตาสาเล่าเฮให้พาลูกเมียเดินออกเด้นอ อดข้างนอกสวนลูกเต่ากับเมียเต่าดอกเต่าคืน เน้นทองคำให้สะอื้นสงสารพ่อมหาแดง ทั้งสาวแพงและใจมีผู้หำให้ให้ ส่วนว่าไปเศร้าห้องแลมคืนน้ำฉันก่อนเมื่ออื่นเศร้าจังคอยย้อนคืนบ้านทินอุบลพอโยมเออ เอ ยลาติการพันผลสิไปส่งหอดหมอจิตพอโยมเอ๋ย ถือว่าโตของฉันนี่ลูกหลานข้าวนี้ เขาย้ายมีกระเซ็นซึ่งนำใจเน้นที่สูงส่งกราบขอบคุณเด้อลูกหลาขอลาแล้วละบ่าวเน้น ทางสาวแพงกระตื่นเต้นในหูข้อปากบ่ออกย่อมือขึ้นใส่เก่าค้านเข่ากราบพี่เน้น เขาตาสากระตื่นเต้นก้มกราบทั้งสองตีน น้ำตาไหลลอยลิ้นกาวไข่ให้เน้นหู พออดสูใจแท้ลูกเน้นเอ๋ยอย่าให้อยู่ขั้นขึ้นอยู่บอนนี้อกสิมางมุนทลาย ลูกเน้นเอ๋ยสร้างมาดีเอาหายสูงส่งเกินคน ขอกุศลจงบันดาลให้ลูกเน้นสูงลำ พอต้องจำขึ้นบ้านอีกบนเนินย่านอันดากราบขอบคุณเด้อลูกหล่าขอลาแล้วละบ่าวเน้น ลูกเน้นเอ๋ยอย่าเฝ้าไหลลืมเล่นพ่อและแม่ทั้งสองเด้อคำเอ๋ย ล่องไปยามทางอุบลในพอเห็นในเด้อเท่า ทั้งของข้าวของเปรี้ยวที่เอามา ลั่งบักใหญ่ถวายให้